สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุขคนดาวเนาะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะว่านแหหมายคลองปลาบัวอีกแล้วครับคลองนี้ที่ผมเอิ้นว่าคลองปลาบัวเนื่องจากว่า ยามน้ำลดกอบัวมันขึ้นหลายนะครับเนาะตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าส่วนหม่องน้ำมันเลิกๆอยู่บัวท่านได้ขึ้นได้นะครับเนาะมื้อนี้เอาแหมาสองปากนะครับเด้ออันนี้แหสี่เส้นผูกเผานะครับเนาะนี่แหหาเส้นบ่มีเผาครับพี่น้องครับไปครับไปลุ้นน้ำกันเลยครับว่ามันสิพ่อได้ปลาไปเฮ็ดแนวกินกินแรงมานะครับเนาะไปครับ ครับพี่น้องมาแรกใส่แหซีเส้นก่อนนะครับเนาะแหซีเส้นก่อนไปไปเลยครับจอบบอดเลยครับ อู้ขึ้นน้ำหายางเลยน้อง อู้ปลาบ่อนย่างงามเลยพี่น้องแต่ว่าเบิ่งในกล้องคือยังวานบ่ถึงนี่แหละครับ <laughs> แต่ว่าตอนวานนี่คือยังวานถึงอยู่เนาะ แต่ว่าก็มิดซอยม้อยเลยเด้อนี่เดี๋ยวลองงมเบิ่งก่อนเรียบดินไปแล้วเนาะดินก็แข็งครับพี่น้องตรงนี้ ดินแข็ง แต่ว่ามันบ่มีไผ่บ่มีหยังเลยนะครับมิดซีรีเลย เดี๋ยวลองงมงมเบิ่งกันครับถ้าบ่ซูนก็สิได้ห้าวขึ้นเลยเนาะ แหมีเผาบ่เป็นหยังดอก <laughs> ดินมันแข็งนะพี่น้องข้างฟังนี่ <laughs> บ่คือดอกพี่น้องห้าวเลยห้าวเลย มีต่อยม้อยไม่จอบไม้นะเนาะ อุ้ย ถือปลาตองพี่น้องนี่ นี่ครับ นี่ครับตัวปลาตอง นาซิเมนตัวนี้บ่บอน <laughs> คือบอนน้ำหางามแต่โอเคครับผม เดี๋ยวไปสางแหแล้วก็จอบไม้นะครับเนาะมาแล้วมาแล้วแต้มแรก <laughs> โอ้ปลาบ่อนยังไงพี่น้องแต่ว่าตอนเรียบตีนนี่พ่อปลาตะกับนะครับนี่ ปลาตะกับหรือปลาหมอสั่งเหยียบนั่นแหละครับปลาก้านั่นแหละ <laughs> แต่ว่าที่มันบ่อนนี่บ่น่าสิแม่น ปลาตะกับเนาะบ่รู้ว่าในกล้องเห็นมั้ยนะครับเนาะ เดี๋ยวมักไว้จะเข้าครับเรียบตีนไปแล้วเดี๋ยวมักไว้จะเข้าก่อน พอขีดตมมันเลยนะครับเนาะ มาครับพี่น้องลองงมเบิ่งมันปลาหยังบ่อน <laughs> แต่ว่าบ่น่าจะแม่นปลาตะกับบ่อนแน่นอนครับบ่อนแบบนี้ <laughs> บ่อนมีน้ำหางเนาะ แต่ว่าปัญหานี่กี่ตมเลิกเลยครับพี่น้อง โอ้ มิดซอยม้อยครับพี่น้องเฮ้ครับฮือแฮไปจอบไม้ครับ ไอ้ปลาตะกับตัวนึงก็คุ้มแล้วเนาะ <laughs> ว่านตัวนึงตมมันเลิกโพดครับ โอ้พี่น้อง ว่านแหมาต้องโดนเพิ่งได้ปลาตองกายตัวเดียวนะครับเนาะเรากับปลาตะกับอีกสองตัว <laughs> เดี๋ยวลองจอบทางนี้บ้างครับเพื่อมันมีปลาบอนเนาะ โอ้ บอล ใหญ่อยู่ครับแล้วว่าน่าจะเป็นปลา ตองกายเนาะแบบนี้บ่งมนะครับเด้อ ห่าวเลย โอ้ แม่นอีหลีพี่น้อง ปลาตองไก่อีหลีสองโตเลยครับนี่ นี่ครับตัวปลา อ๋อมันมันอยู่ นี่ครับปลาตองไก่สองโตเลยโอเคครับปลดสางแหก่อนเนาะไปบ้านอีก เอาพี่น้องตอนนี้ก็แรงนะครับเดี๋ยวจอยอีกจักรอบนึงเดี๋ยวก็จะพอแล้วล่ะครับพี่น้องครับ อุ้ยถึงหน่อยเดียวนึงพี่น้องมงมนะครับห่าวเลยเก้าละ โอ้ยมาท่านปลาจ่อยพี่น้องโอเคครับไปไปมันคำแล้วเดี๋ยวไปสรุปผลงานนะครับเนาะกลับบ้านกัน นี่ครับพี่น้องสรุปผลงานมื้อนี้ได้ปลาตองไก่สามตัวนะครับเนาะแล้วก็ปลาก้าสองตัวกับปลาขาวไทยตัวหนึ่งนี่ <laughs> ยังดีก็แห้วนะครับเนาะบาทสุดท้ายโอ้ปลาบ่อนยังงามหวานมาถึงครับพี่น้องโอเคครับผมสรุปผลงานในเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับเด้อ ครับพี่น้องเมื่อวานแหมื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับเนาะธรรมดาครับไม้นี่คล้องนี่มันเอาปลายากครับขี้ตมมันลึก <laughs> แต่ว่าถือว่าโอเคครับได้ปลาที่หาโตกับพ่อได้ปลาได้ป่นนี่แหล้วพี่น้องครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะขอบคุณสุภูทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับจะคอยบอกกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยครับ